สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ถึงเรื่องของ Open Chat นะครับ Open Chat คืออะไรนะครับ Open Chat ก็ ง่ายๆนะครับ Open ก็คือการเปิด ครับ Chat คือการพูดคุย การพูดคุยที่ เปิดเผยนะครับ Open Chat เนี่ยมันมาจาก มันเป็นแอปพลิเคชันเป็นฟีเจอร์หนึ่งของแอปพลิเคชัน Line นะครับ ก่อนหน้านี้ มันมีชื่อว่า Line Square Line Square เนี่ย มันก็เหมือนกับชุมชนเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง ไว้ในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเฉพาะกลุ่ม นะครับ ความชอบที่เหมือนกัน นะครับ ง่ายๆก็เหมือนกับ Facebook Group นั่นแหละนะครับ เหมือน Facebook Group นั่นแหละ แล้วเขาเปลี่ยนมาเป็น Line Open Chat นะครับ Line Open Chat ก็จะมี แบ่งตามความสนใจของแต่ละคน นะครับ ว่าจะสนใจแบบไหน นะครับ สนใจแบบไหนเรื่องอะไร แล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนนะครับ Open Chat Line Square เมื่อก่อนนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ย Open Chat นี่โดนเรียกว่า Line Square นะครับ จะรองรับได้อยู่ที่ 500 คนนะครับ พอมาเป็น Open Chat แล้วเนี่ย จะรองรับได้ 5,000 คน เลยทีเดียวนะครับ รองรับได้ 5,000 คนเลยทีเดียว คือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มาจากกลุ่มไลน์นั่นแหละนะครับ กลุ่มไลน์ไลน์กลุ่มนะครับ ซึ่งไลน์กลุ่มเนี่ยมันก็จะ private ก็คือคนภายนอกเนี่ยไม่เห็น นะครับกลุ่มเราคุยกันกับเพื่อนเนี่ย มันไม่มีใครเห็นนอกจาก เราจะเชิญเขาเข้ามานะครับ แต่ Open Chat เนี่ยมันเป็นการเปิด Open มากขึ้นนะครับ นะซึ่งคนภายนอกสามารถเห็น สามารถขอเข้ามา ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับนะอย่างเช่นกลุ่มสนใจเรื่อง นะสังคมการเมืองสิ่งแวดล้อมท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับสมุดหนังสือ กลุ่มต่างๆ ก็ขอเข้ามานะครับ ขอเข้ามาร่วมนะครับ การเข้ามาร่วมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ คือเข้าแบบ เข้าได้เลยนะครับ หรือเข้าแบบ ผู้ดูแล อนุมัติก่อนนะครับ ตั้งคำถามอนุมัติก่อน หรือเข้าแบบใส่รหัสนะครับ นะง่ายๆก็คือ Facebook Group นั่นแหละฮะคล้ายๆกันนะครับ แล้วมันก็เป็นการ ติดต่อสื่อสารนะครับเป็น community นะครับ ก็ หลายคนนะครับที่เปิดร้านเมื่อก่อนอาจจะเปิด Line Official Account นะครับ Line OA บางทีการ broadcast ออกไปหาลูกค้าเนี่ย ก็ใช้เงินเยอะนะครับ แต่การสร้างกลุ่ม Open Chat ที่มันเป็นร้านค้าของเราเนี่ย มันก็สามารถที่จะ ให้ลูกค้าอยู่ในที่ที่เดียวกันนะครับ ส่ง ข้อมูลคำตอบคำถาม ก็สามารถที่จะคุยกันได้เลย นะครับ นะตอนนี้ Open Chat ถามว่าเพิ่มเพื่อนใน Open Chat ได้ไหม สมมติสนใจคนนี้เพิ่มไม่ได้นะครับ ต้องบอก ID กัน ในการแชทนั้นเลยนะครับ ถ้าอยากจะ เพิ่มเพื่อนก็มาเพิ่มในไลน์ส่วนตัวนะครับ Open Chat เนี่ย เวลาเข้าไป เนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อ อื่นที่ไม่ตรงกับ ไลน์ตัวส่วนตัวของเราได้นะครับ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นอย่างอื่น เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นได้ ซึ่งไม่รู้เลยว่า เป็นใครนะครับ นะ ก็ ลองเข้าไปใช้ดูนะครับ ก็มีประโยชน์มากมายหลายอย่าง หลากหลายกลุ่มเลยนะครับ